ดินสอแต่ละแท่งจะสามารถถูกผลิตให้ออกมาใช้งานได้ดีเยี่ยมจากโรงงานได้อย่างไรนั้น ช่างดินสอจะต้องใช้วัตถุดิบและเทคนิคในการผลิตที่ดีมากๆเลยนะคะ กว่าจะได้ดินสอคุณภาพเยี่ยมออกมาสักแท่ง แล้วกระบวนการเหล่านี้จะมีนัยสำคัญที่เกี่ยวข้องต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างไร ติดตามได้ในเรื่องเล่า อี พี นี้ค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังกันนั้นขอสักหนึ่งไลค์ หนึ่ง Subscribe ติดตามช่อง Mister Happy เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอใหม่ๆของรายการ Happy มีเรื่องเล่าค่ะ เชื่อว่าทุกคนคงพร้อมจะฟังเรื่องเล่าวันนี้กันแล้ว เช่นนี้ก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ณ โรงงานทำดินสอแห่งหนึ่ง ช่างทำดินสอหยิบดินสอแท่งหนึ่งมาวางไว้ต่างหากนะคะ ก่อนที่จะหยิบลงบรรจุกล่อง แล้วพร้อมที่จะส่งไปยังโลกกว้าง ช่างก็ได้กล่าวกับดินสอแท่งนี้ว่า
ดินสอเอ๋ย ก่อนที่ฉันจะส่งเจ้าออกไปท่องโลกกว้างนั้น ฉันก็มีอะไรจะบอกกับเจ้าสักหน่อยอะนะ เพื่อที่จะให้เจ้าเนี่ยได้เป็นดินสอที่สมบูรณ์และก็ยอดเยี่ยมที่สุด ดังนั้นคำพูดต่อจากนี้เจ้าจงจำไว้ให้ดี อย่าได้ลืมเลือนเชียวล่ะ ข้อแรก เจ้าจงลดละเลิกในอัตตาตัวตนของเจ้า แล้วก็ให้ใครบางคนเนี่ยจับเจ้าเอาไว้ในมือ นั่นก็เพื่อที่จะให้เขาเอื้อให้เจ้าได้ใช้ศักยภาพความเป็นดินสอของเจ้าอย่างสมบูรณ์ยังไงล่ะ เพราะนั่นก็คือโอกาสที่เจ้าจะได้ทำประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่มากมายในหน้าที่ของตน หากยอมให้ตัวเองอยู่ในมือของใครผู้นั้น ข้อสอง จงยอมรับความเจ็บปวดจากการเหลา เพราะดินสอที่ดีจะต้องแหลมคม จงจำไว้ว่าปัญหาอุปสรรค การทบทวน ความล้มเหลว การปรับตัว ความคับข้องใจ การเสียหน้า การไม่ได้ดั่งใจต่างๆจิปาถะ เหล่านี้ล้วนเป็นความจำเป็นทั้งสิ้นที่มันจะก่อให้เกิดความดีเลิศสมบูรณ์แบบในตน และจะต้องเกิดขึ้นเป็นระยะระยะชั่วชีวิตของเจ้าเลยนะ พูดสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็คือ ชั่วชีวิตของการเป็นดินสอของเจ้านั้น เจ้าจะต้องประสบความเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่าต่อการที่เจ้าจะโดนเหลาให้แหลม แต่นี่ก็เป็นเรื่องจำเป็นน่ะนะ เพราะเจ้าจะได้เป็นดินสอที่จะได้ใช้การได้ดียิ่งขึ้นยังไงล่ะ ข้อสาม จงกล้าเสี่ยงที่จะเขียนทุกอย่าง เพราะเจ้าเป็นดินสอที่มียางลบติดอยู่ตรงปลาย สามารถลบคำผิดจากการเขียนของเจ้าได้ด้วยตัวของเจ้าเอง ดังนั้นเจ้าจงพกพาความกล้า ขีดเขียนงานด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม และเมื่อใดที่เจ้าทำพลาดผิด เจ้าก็สามารถที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เจ้าก่อขึ้นมานั้นได้นะ เจ้าแก้ได้ด้วยตัวของเจ้าเอง จงใช้ยางลบในตัวของเจ้าให้เป็นประโยชน์ล่ะ ข้อสี่ ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีไม้ห่อหุ้มเจ้าอยู่ เพื่อปกป้องความเปราะบางของเจ้า แต่เจ้าจงจดจำไว้อยู่เสมอว่า สิ่งที่ดีที่สุดของเจ้าก็คือข้างในของตัวเจ้าเอง ซึ่งแม้มันจะเปราะบาง แต่มันก็คือจุดแข็งและความเป็นเนื้อแท้ของเจ้านะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า บนพื้นผิวที่เจ้าขีดเขียนลงไปนั้นจะมีร่องรอยเหลืออยู่ และไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร จงเขียนต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะ แม้ชีวิตของเจ้าจะหดสั้นลงตามวาระแห่งกาลเหลา แต่เจ้าก็จะเป็นดินสอที่ดีที่สุด มีคุณค่าที่สุด เพราะเจ้าได้ทิ้งร่องรอยของเจ้าไว้ทุกหนทุกแห่งที่ได้มีโอกาสผ่านไป ซึ่งร่องรอยของเจ้าจะไม่มีวันตายหรอกนะ
และเมื่อช่างทำดินสอพูดจบ ดินสอเองก็ฟังอย่างเข้าใจดีแล้ว ก็ได้ให้สัญญาว่าจะจดจำไว้ให้มั่น และแล้วดินสอก็เข้าไปบรรจุอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะคะ ด้วยจุดมุ่งหมายในหัวใจของมันอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ เรื่องราวก็จบลงด้วยประการฉะนี้นะคะ อุปมาดั่งดินสอเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยเมื่อได้อ่านได้ฟังแล้วนั้นนะคะ ก็น่าที่จะได้รับทั้งประโยชน์ทั้งความประทับใจ แล้วก็พลังในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จบใหม่เลยนะคะ ซึ่งเมื่อฟังแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ก็เขียนมาบอกเล่าเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมานะคะ สำหรับตัวหนิงเองแล้วนั้นนะคะ ก็ได้มุมมองชีวิตจากทั้งห้าข้อในเรื่องนี้เลยค่ะ คืออ่านไปนะคะ ก็พยักหน้าเห็นด้วยไปกับทุกๆข้อเลย แล้วใจก็ฟูขึ้นมาด้วยค่ะ อดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะเอามาเล่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ใจฟูไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจจะสั้นไปสักนิด แต่ก็หวังว่าจะช่วยเติมเต็มบางอย่างในหัวใจของเพื่อนๆได้นะคะ หากคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะคะ และหากเรื่องนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ร่วมฟังด้วยกันค่ะ ติดตามเรื่องเล่าดีๆส่งสุขจากเราได้ใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เป็นอีกวันที่มีพลังสามารถรับมือจัดการได้ด้วยหัวใจที่ฟูฟ่องนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดโรคปลอดภัย แฮปปี้ทั้งกายใจทั้งตัวคุณเองและครอบครัวที่คุณรักด้วยค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย